สวัสดีครับ ทักทายกันยามเช้าครับวันนี้ ถือว่าเช้ากับเช้าแล้วครับสิบโมงกว่าละ <laughs> มาหาต่อเหมือนเคยครับ หาไปเลยครับวันนี้เนี่ย เจอต่ออะไรก็เอาหมดครับ มากันสี่คนครับผม เดี๋ยวไปลุ้นครับ ลุ้นว่าจะได้ต่ออะไรครับวันนี้นี่ ไปครับผม โอ้ ดูใหญ่มาใหญ่ อุ้ย หางใหญ่แต่ใหญ่ว่า อย่างกับโคมลอย ต่ออานก้านี่ น่าจะเป็นต่ออานครับ ต่ออานครับรังใหญ่ ดู โอ้ดูรูเข้ารูออกมันครับ รังใหญ่ขนาด โอ้นี่ครับรังเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวครับไปดูครับ นี่ เอาลงมาทั้งกิ่งเลยครับ โอ้เฮ้ย <laughs> เป็นยังไงดู งามไหม โอ้ดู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  บนเคยมีแล้วก็กิ่งนี้ รังมันแข็งครับ เชือกเขามีไหน
เก็บทางนู้น
ฮะ
ก้านน่ะ
เออ หลังด้านบนไม่มีแล้ว อืม ดูอีเอาสู เนอะ โอ้นี่เห็น ติดกับกิ่งไม้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เนอะกำกำกำนี่ กำไว้เนอะ อืมอืม อืม ได้ยัง โอ้ โอ้ลุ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  อุ้ย นี่เอานี่ โอ้ ตัดลงมาทั้งกิ่งเลยครับ อันนั้นหนีละเออนะเอาบนบนนั่นนะ หมดละ เหลือติดขอบตั้งนั้นหน่อย มันจิกง่าย เนี่ย เอ้า เนี่ย อืม อืม นี่เนี่ยมันจะมีอย่างของเนาะ เอาเยอะเลย อืมมองไว้หนึ่งพ่อกันเนาะ อะไรอะไรอ่ะ เอ้ย อะไรอีกนะ
แม่มจ้อแม่งเหรอเนี่ย
โหจอมาหาห้างแน่
เมื่อเนี่ย
ปืนกว่าแห้งแดงเขาเขาสองก้อเขาเนาะเปิ้
<laughs>
อ๋อซุ่มเลยปัดเมงออกห้ามาเกน่ะ
เลยป้ากันเนี่ย
ก็ว่านั่งเป็นหนำเป็นหนำว่า <laughs> อืม ทำให้มันเป็นสีเล็กๆอืมเอาไปง่ายครับ
เนี่ย ไปหาว่าอีนี่
ดีลองอ่ะ ดีลองอ่ะ
ไอ้โสมไอ้โสม
โอ้นี่ครับ นี่ครับตัวอ่อนครับงามๆเลยครับต่อแอนครับผม ตัวใหญ่ไปถึงสักกำครับปะต่อแอนก็จดต่อแอนกำเดียวครับ โอ้ได้หลายขนาดครับ ดู เยอะแยะเลยครับหมานครับผม เอาครับนี่ครับได้สองกะละมัง เกือบ สองกลมถึงดีครับ ประมาณ เจ็ดโลครับ ผมคิดว่า เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ
ไอ้นุ่งใส่
นี่ครับ อันนี้สี่กิโลครับ อันนี้ สองกิโลกว่าโอ้
เอามา
ได้หกกิโลอยู่ครับผม เอาละครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม วันวันนี้ก็เป็นต่ออานครับ ตัวอ่อนขาวเลยครับงามๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ